วันนี้นะคะ สวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สเปียกรบเคลียเนอะวันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ ทุกคนคะทำขนมจีนนะคะ ทุกคนคะทำน้ำยาขนมจีนเป็นน้ำยา ปลาทูนะคะ ทุกคนน้องปีก็จะต้มปลาทูไปนะคะ แล้วก็มีกระชายแล้วก็พริกนะคะ ทุกคนคะตัวนี้ก็คือจะเป็นพริกแกงนะคะ เดี๋ยวจะเอามาตำนะคะ ให้กระชายสุกแป๊บหนึ่งแล้วก็พริกสุกแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นน้ำยาขนมจีนนะคะ ทุกคนคะ วันนี้น้ำยาขนมจีนน้องปีจะใส่ลูกชิ้นนะคะ ทุกคน น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องปีจะเอามาตำนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวจะตำปลาทูใส่น้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาขนมจีนนั่นแหละค่ะ
ไม่เคยกิน
แต่ใส่ปลาทูนะคะทุกคน
ส้มตำเค เอฟซี มันส้นตีน
แล้วก็พริกนะคะ กระชายนะคะ น้องปีใส่ปลาทูห้าตัวเลยนะคะ ทุกคน ตัวใหญ่มากเลยนะ
เฮ้ยอยาอยาอยาอ่ะอยู่ปสอง
วิธีตำไม่ให้ได้ยินเสียงนะคะทุกคน น้องปีทำกับข้าวจะชอบตำอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ
อะไร อะไร
เหมือนลดหุ่นไปในตัวนะคะทุกคน
เออ
ตอนตำนะคะ ใส่เกลือหรือชูรสไปหน่อยนะคะ พริกจะได้ไม่กระเด็นใส่หน้านะคะทุกคน แล้วเราก็เอาปลาทูที่แกะไว้นะคะ ทุกคนคะ ใส่ไปเลย ใส่แค่พริกแล้วก็กระชายแล้วก็ปลาทูนะคะ
บอกว่าใช้ใจ
แล้วก็ตำใส่ ให้ละเอียดเลยนะคะ ทุกคน
ไม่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 
ตำใส่กันให้ละเอียดเลยนะคะ
มามาหลามมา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 
ไปหาผีใช่ไหม จับข้อมือเลย เออ
อะไร
กล้ากล้าดู
ก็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 
ปปหกห้า
ดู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 
ดูแม่
ดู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 
วิธีน้องปีตำอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ จะได้ไม่จะได้ไม่ยิน เสียงดังไปที่อื่นนะคะ ทุกคนค่ะ
เฮ้ย พี่จะจับจับโทรศัพท์ไปฟังนะ
วิธีตำเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะทุกคน
แล้ว หมอนะหมอจัดขาพี่อยู่เนี่ย ดูเนี่ยล็อกล็อกขาพี่กระดูกมันกระดูกมันไม่เกาะใช่ไหมมันจับอยู่เนี่ย แต่ตอนแรกอยู่เนี่ย ก็ตอนแรกอยู่เนี่ยผมก็ได้พูดพูดก็หมอ
แม่แม่แม่มีอะไรอยู่เออ แล้วแล้วมีตอนหนึ่ง
ใครเคยตำพริกตำอะไรเหมือนน้องปีบ้าง
เต้มีตอนหนึ่งใช่ไหมเต้
อุ้มตำนะคะ ทุกคนค่ะ จะได้ไม่ยิน จะไม่ได้ยินเสียงไปที่อื่นนะคะ ทุกคนหรือไม่ดังไปที่อื่นนะคะ วิธีนี้ดีมากเลยนะคะ
บอกเอาอะไรวะ
ลดหุ่นไปในตัวนะคะ
เขาเขียนไว้จบก็บอกการว่าตรงนั้นอ่ะ เยี่ยไหม เนี่ย เยี่ย ขอบคุณค่ะ เยี่ย ตอนที่พี่ไม้เข้าโรงพยาบาลเป็นไง
เป็นการ
พี่ไม้เป็นไง
เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ น้องปีก็จะไม่เอาละเอียดสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ นี่นะคะ ทุกคนน้องปีก็ได้เอา ลูกชิ้นปลาใส่ไปแล้วนะคะ ทุกคน
ร้อย คนบอกขึ้นแม่
น้องปีก็ใส่ไปเลย
แม่แม่ แม่ แม่ขอโทษนะ
ถือกล้องเองด้วยนะคะ ทำเองถือกล้องเอง
มองกันสองคน เต้มองหนูบอกว่า
เดี๋ยวน้องปีก็จะเอาต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะใส่นะคะทุกคน นี่นะคะ
แล้วเห็นเต้เล่นไม้ของพี่
เห็นไหมขนมจีนน้องปีนี่นะคะ ทุกคนคะ ตำนะคะพริกไม่ต้องละเอียดมากนะคะ จะได้มีพริกโดดด้วยนะคะ ทุกคน อืม
เออพี่ไม้จำได้ป่ะ ไปจับตัวไปนู่นดูไว้ นั่งคนคนนั่งกลาง
แม้ถ่ายก็เห็นขาด้วยนะ ธรรมชาติจริงๆ
ย้อนย้อนไป
ขอเปิดน้ำปลาร้าก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลย ก็ใส่ไปเลยค่ะ โอเคแล้วนะคะ
กระโดดรอดด้วย
แล้ว
ล้มลงไปเลย
ชูรสนี้ลืมไม่ได้นะคะ ลืมแล้วไม่อร่อยนะคะทุกคน โอเค
ที่ของนาเป็นไงกระโดดยังไง ไม่ได้กระโดด เก่งมากแม่เลย แล้วเต้เป็นไง
เสร็จแล้วนะคะ น้ำยาขนมจีนนะคะ นี่เป็นอันเสร็จนะคะ หอมมากๆเลยนะคะทุกคน
เดินแล้วก็ล้มเดินแล้วก็ล้ม
สีสันน่ากินมาก หอมมากๆตอนนี้ นะคะ เดี๋ยวน้องปีจะเพิ่มน้ำสักหน่อยนะคะ ทุกคนคะ นี่นะคะ ก็ตักให้พี่ต้นไม้นะคะ เสร็จแล้ว พี่ต้นไม้มาเร็ว ขนมจีนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนคะ น่ากินมาก เต้เป็นไงอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
รสชาติเคยกินไหมอย่างนี้
เคย
เคยกินเหรอ
แต่ว่าอร่อยกว่า อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่าอีก แซ่บเลยใช่ไหมลูก โอ้ น่ารักจังเลย